สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อ่าวประจวบ ตรงนี้นะป้ายจะเขียนว่าแอดประจวบ อบจ.ประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ด้านนี้ก็คือข้างบนที่เราเห็นก็คือวัดเขาช่องกระจก ดูความงดงามของอ่าวประจวบ เป็นภูเขาต่างๆเลยฮะแถวๆนี้ภูเขาฝั่งนี้ก็เป็นเขาเหมือนกันฮะ ช่วงนี้ฝนมันเหมือนทำท่าจะตกเสียงฟ้าร้องนะฮะ แต่บรรยากาศสวยงามมากเลยฮะ เนี่ยนะฮะอ่าวประจวบ1 ใน 3 อ่าวของจังหวัดประจวบ ที่นี่อ่าวประจวบก็จะมีอีก2อ่าวก็คืออ่าวน้อยแล้วก็ อ่าวมะนาว บริเวณนี้ตรงตอนเย็นๆก็เริ่มมีร้านค้าร้านขายพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งของเต็มเลยครับเพื่อบริการนักท่องเที่ยว สวยงามเลยฮะ มีน้องๆมาเล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาตรงนี้ไม่รู้มีทางลงหรือเปล่า เดี๋ยวลองพาเพื่อนๆไปชมด้านนี้ก่อนนะครับ เนี่ยความงดงามของอ่าวประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดเขาช่องกระจก ถ้าใครขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นวิวเมืองสามอ่าวเลยฮะ ดูความงดงามของอ่าวนี่น้องๆไบเกอร์มาขับรถ ด้านนู้นเราก็จะเห็นลิงนั่งกันอยู่เต็มเลยลิง ความงดงาม มองไปไกลๆเราก็จะเห็นสะพานเป็นสะพานปลาตรงนั้น จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเดินได้นะเขาเรียกถ้าจำไม่ผิดจะชื่อสลานวิถีสะพานสลานวิถีอะไรประมาณนี้ฮะ แต่ตรงนี้มันลงไม่ได้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเดินเล่นตรงนั้นดีกว่าฮะตรงบริเวณที่น้องๆเขา เดินกันอยู่ฮะ มีป้ายฝั่งตรงข้ามเขียนว่าเขาตาม่องไล่ถ้าเขาตาม่องไล่ไปทางด้านนู้น นะตรงนู้นน่าจะเป็นเขาตาม่องไล่ เดี๋ยวผม มีโอกาสจองบ้านพักที่เขาตาม่องไล่แล้วก็ไปเก็บภาพและบรรยากาศให้ชมนะฮะตอนนี้ให้ชมที่อ่าวประจวบก่อนนะความสวยงามของอ่าวประจวบ ฝั่งตรงข้ามเราจะเห็นลิงออกมาลงมาจากเขาเดินเต็มเลยเนี่ยลงกันเป็นแถวเลยฮะ มาหาเศษอาหารมาหาของกินกัน เนี่ยกำลังไล่ลงมาอีกนะ เขาจะอาศัยอยู่ที่เขาช่องกระจกเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะปีนป่ายกันเป็นแถวเลยนะเพื่อนๆดู <laughs> ปีนกันเป็นแถวเลยนะ เนี่ยปีนป่ายกันเป็นแถวเลย มาหาอาหารจากนักท่องเที่ยวบ้างมาหาอะไรกินเนี่ยร้องกันเป็นแถวเลยฮะ เนี่ยก็คือวัดเขาช่องกระจก อยู่ตรงข้ามกับ อ่าวประจวบเลยครับ ไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูไปเดินเล่นแถวๆตรงนี้ดูความงดงามเนี่ยมีเรือประมงด้วยฮะ ตอนนี้ผมกี้เดินเมื่อกี้อยู่จากจุดตรงนู้นนะตอนนี้กำลังจะเดินพาเพื่อนๆไปจุดตรงนู้น ระหว่างบนสะพานก็เห็นที่ ชาวบ้านกำลังทอดแหอยู่อะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ลานดนตรี ที่ให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งชมบรรยากาศตอนเย็นน่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มพวกเบียร์พวกอะไรขาย ตรงนี้ชื่อสะพาน บางนางลม สะพานบางนางลมนะฮะ ฝั่งสะพานด้านฝั่งนู้นก็เป็นที่จอดเรือประมงของชาวบ้านเดี๋ยวข้ามไปให้ดูฮะ เนี่ยชื่อสะพานบางนางรมกรมโยธาธิการ ปีอะไรเลข2542มั้งฮะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือประมง ของชาวบ้านนะฮะ นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งทะเล วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวอ่าวประจวบ มาชมความงดงาม ของอ่าวประจวบนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินทราย เดินบนชายหาดของหาดประจวบ อ่าวประจวบไม่ใช่หาด อ่าวประจวบนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นลาน ดนตรี เย็นๆน่าจะเป็นมีอาหารมีเครื่องดื่มขาย เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าตั้งเต็นท์ขายของเป็นแถวเลยฮะ อ่าวประจวบผมเคยทำคลิปอยู่หลายคลิปแล้วนะเกี่ยวกับประจวบ แต่ดีว่าผ่านมาเส้นทางตรงนี้บรรยากาศสวยงามช่วงนี้ฝนกำลังจะตกด้วยฮะ พาเพื่อนๆมาดูความงดงาม ของ ชายหาดบริเวณอ่าวประจวบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งในเมืองสามอ่าว ของจังหวัดประจวบนะฮะ เนี่ยช่วงนี้ไม่รู้น้ำน่าจะลงช่วงนี้ เนี่ยความงดงาม ด้านนู้นเราก็จะเห็น ร้านค้าเตรียมตั้งร้านมีเต็นท์ต่างๆ บริการนักท่องเที่ยว วันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์นะเนื่องจากว่าฝนมันใกล้จะตก ตอนนี้สักบ่าย 3ได้มั้งฮะ ดูความงดงามของอ่าวประจวบนะฮะ เนี่ยนี่คือเขาช่องกระจกที่เห็นสูงๆตรงนั้นเมื่อกี้ที่ถ่ายแล้วก็มีลิงเยอะๆเนี่ยเขาช่องกระจก ที่เราเห็นเขาเป็นไกลๆตรงนู้นอันนี้คือเขาตาม่องไล่ ซึ่งมีตำนานผมเคยลงคลิปอยู่คลิปหนึ่ง บริเวณเขาตาม่องไล่ก็เล่าที่ไปที่มาของ เขาตาม่องไล่ ว่าเป็นเหมือนนิยายพื้นบ้านนะฮะ เล่าไปแล้วฮะในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวยังไงทิ้งคลิปไว้เพื่อนๆท้ายคลิป เนี่ยร้านค้า นักเรือประมงเด็กๆมาว่ายน้ำเล่นกันนักท่องเที่ยว มาเดินเล่นกันที่อ่าวประจวบ สวยงามเลยนะฮะ นี่ก็จะเห็น เย็นๆตรงนู้นเนี่ยที่เป็น เหมือนสะพานปลาก็จะมีเป็น ร้านค้าถนนคนเดิน โอ้สวยงามเลยครับที่อ่าวประจวบ ความงดงามของธรรมชาติ เมืองสามอ่าว แนวต้นสนเลยครับตรงนี้ แนวต้นสนร้านค้าร้านอาหารบริการนักท่องเที่ยว เป็นเมืองเงียบๆนะฮะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดประจวบค่อนข้างเยอะเลยครับ ดูเสียงลมปะทะกล้องดังฮู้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 เลยฮะ แผนให้เพื่อนๆดูบริเวณโดยรอบเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้พอดีขับรถผ่านที่อ่าวประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมือง 3 อ่าวซึ่งประกอบด้วยอ่าวประจวบอ่าวน้อยและอ่าวมะนาว ดูความงดงามของอ่าวประจวบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นเขาตาม่องล่ายด้วยฮะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือวัดเขาช่องกระจก เผื่อเพื่อนๆท่านใดมีแผนมาเที่ยวบริเวณหัวหินก็เลยมานิดเดียวครับประจวบขับรถมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วฮะ ก็จะ มาดูความสวยงามของ อ่าวที่จังหวัดประจวบบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ